สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ดูผมผ่านหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทีวีนะครับหน้าจอคอมนะครับหรือว่าหน้าจอแม่มือถือของท่านเนาะนะครับพบกับรายการ WelaDev ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าว่า MacBook เนี่ยครับเปลี่ยนชีวิตผมได้ยังไงเนาะนะครับ โดยมันมี 2 อย่างครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ คือตอนช่วงม.ปลายเนี่ยครับผมก็ชอบเล่นเกมกับเพื่อนเนาะนะครับเราก็เล่น Valo นะครับอะไรพวกนี้นะครับไปเรื่อยนะครับ จนมาถึงตอนขึ้นมหาลัยเนี่ยผมก็อยากได้ MacBook สักเครื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเห็นก็เฮ้ยมันพกพาสะดวกดีนะครับแล้วก็แบตอึดนะครับ ตอนที่ซื้อ MacBook มาใหม่ๆเนี่ยครับผมก็เซ็งนะครับที่ว่าเฮ้ยมันเล่นเกมไม่ได้โอเคมันอาจจะมีบางเกมที่มันเล่นได้นะครับเช่นอะไรอะ Roblox นะครับ Minecraft นะครับ แต่ก็มันก็เป็นเกมแบบเฉยๆอะครับมันก็เล่นได้แต่ว่าสักพักเราก็จะเริ่มเบื่อนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยผมก็เซ็งนะครับที่ MacBook มามันเล่นเกมไม่ได้นะครับแต่พักหลังๆเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่าความที่มันเล่นเกมไม่ได้เนี่ยครับ มันเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะครับก็คือว่าแทนที่ผมจะเอาเวลาไปเล่นเกมนะครับผมรู้สึกว่าผมเอาเวลามาโฟกัสกับเป้าหมายตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็ productive มากขึ้นเนาะนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับก็คืออย่างที่2นะครับก็คือ MacBook เนี่ยครับมันพกพาสะดวกสบายนะครับ มันเหมือนกับว่าการที่ผมใช้ MacBook เนี่ยผมสามารถ ยกโต๊ะทำงานของผมเนี่ยครับไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ผมเป็นคนไม่พกสายชาร์จด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาไปแค่ MacBook เฉยๆเนี่ยครับไม่ต้องเอาเมาส์ไปไม่ต้องเอาสายชาร์จไปเนี่ยครับ มันทำให้ผมสามารถยกโต๊ะทำงานของผมเนี่ยครับไปไว้ที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าผมจะไป ทำงานคาเฟหรือผมอาจจะไปงานสักงานหนึ่งนะครับแล้วผมก็โอเคเราเอา Mac ไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าการตัดสินใจมันไม่ได้ยากลำบากอะไรเนาะเพราะ Mac มันก็เบานะครับ ก็ถือว่าตอนว่างๆครับเราก็สามารถหยิบ Mac ขึ้นมาแล้วก็นั่งทำงานของเราต่อได้ทันทีนะครับ productive มากเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเดี๋ยวผมขอสรุปเลยนะครับจริงๆก็มีอยู่2อย่างนะครับ1ก็คือ MacBook เนี่ยครับมันเล่นเกมไม่ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ผม productive มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเล่นเกมไม่ได้นั่นแหละครับ แม้ว่ามันจะมีบางเกมที่เล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็เล่นแป๊บๆมันก็เบื่อนะครับ อย่างที่2คืออะไรครับอย่างที่2คือว่ามันพกพาสะดวกนะครับผมสามารถยกโต๊ะทำงานของผมเนี่ยครับไปไว้ที่ไหนก็ได้เนาะนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยครับผมคิดว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องเจียดตังค์ไปซื้อ MacBook ก็ได้เนาะนะครับคุณหาโน้ตบุ๊คสักเครื่องหนึ่งนะครับแบตอึดๆนะครับชิป ARM อะไรพวกนี้นะครับ ที่แบตมันอึดอะครับ ก็แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปลง Linux นะครับผมคิดว่าประสิทธิภาพเนี่ยน่าจะได้คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ